สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาอนามัย
บายดีจ้ะ บ่
บ้านสนุกก็เด้อพี่น้องมันหกแห้งแล้วนี่
มันจากเบิ้ง หาไม้ค้อนมันจะทำบุญ
น้องก็มื้อนี้นะจูดนี่นะ
ใช่ระบบกับพุทธ
เนาะ
แล้วเอาเออ ใช่ระบบกับพุทธ
ใส่ละ
นางอ้อยก็ว่าว่า นางอ้อยว่าสิมาแว่คุณว่ามัน
หาวแล้ว
ประกอบน้ำโอ้ยบ่ได้
หาวแล้ว
โอ้ยเพียงกันบ่ได้
นี่ค่ะทงยาง
ย้อยซุก
ทงยางเจ้าอันห้องกับเบื้องมาเด้อพี่น้อง
แล้วสุกไปก่อนแล้วได้ก็ได้
บ่แม่นทงยางอันอื่นเด้อพี่น้อง ห้องกับเบื้องมานี่ตรงสีมานี่
วันซุกสิมาแว่
เอฟซีว่าว่าบ้านสาวนุกลกจังว่ะ
แล้วบ่
เอาน้ำไม้
เดี๋ยวบ่
นมมันมีบ่อ่ะ
เดือสารมันเข้ามาอยู่
เดี๋ยวหาตอนนมมันดู
เดี๋ยวมานะ
ตอนนมันอยู่ลุง
อืม
หาค่ะ
จะอุ่นเข้า
อ๋อดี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 เก็บให้มัน เปลี่ยนในเด้อมื้อนี้เด้อ เหตุผลที่บ่อยากเก็บก็คือว่านั่นเด้อ
แล้วนี่จูดอยู่นี่แล้วค่ะตอนนี้
พี่น้อง ว่า เงินยังบ่แล้วก็เลยรอก่อน ธงสีขาวนี่ก็คือว่า อันรองกันเด้อพี่น้องรองกระเบื้อง
มาแรกโดนน้ำ เอาน้ำใส่หน่อยไหม
ตัวนี้ก็จูดอยู่นี้
ไม่เป็นจ้ะ
ไปแล้ว เจ๊จะเบิ่งไงน้องอ่ะหูจักม่วนไป รถไปใส่อีก ไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง น้องบีมสบายดีนะสบายดีป้าลุง
ช่วงกันบ่ได้
สบายดี ป้าลุง คิดฮอดน้องบีมอยู่บ่เพิ่งก็คิดฮอดอยู่ บอกกระถ่ายหูกิฟน้องบีมอยู่ไปถ่าย มีเวลา เอาเข้าคลิปพอแพนเลยเมนุกเลย
สบายดี
บ๊ายบาย บายจุ๊บละ
นั่นแหละ ให้ได้บ่ได้
มารีดน้ำปูเป๊ะ พี่น้องเอ้ย
สนุกคือขยันแท้มื้อนี้วะ
ร้อนแล้วก็ไม่รู้ ลุกไปที่เดียว กรีดยาง
สาวนกก็ไม่เท่าเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นคนเก็บ ถุงที่ว่า รองกระเบื้องที่เขาใส่มากระเบื้องห้องพี่น้อง เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่น เม้นมาว่าให้ สาวนกทำความสะอาดเพิ่นว่า เพิ่นเห็นมันรกแต่ก็อยากทำอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เพราะว่า เฮือนก็ยังบ่แล้ว ถ้าเราเฮ็ดไปมันก็ รกคือเก่าพี่น้องก็บ่บ่บ่แพ้ก็เลยคิดว่า เราให้เราเราให้เฮือนแล้วก็จึงทำบาดเดียวนะ อันนี้ มีต้นมะเกี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะเกี้ยงต้นมะเกี้ยงต้นอ้อยพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้าน
เอาปูเป้ไปรอซันตาพ้อยบอกแมลง แต่บอกควร พี่มาเลยเด้อ มันก็ยังมีเศษกระเบื้องเศษไม้อยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง เศษกระเป๋าอันกระเป๋า กระเป๋า
ปู ปูเป้พี่น้องลั่นปักลั่นปักดู ลั่นปัก ลั่นปัก
นก ประกาศจูดบ่ได้แล้วอยู่นี่มันใกล้อ้อยอ้อย
อืม
เอาไปจูด
มาแล้วเก็บทอนมาหั่น แอวยันปัดยันปัดยันปัด แอวยันปัดยันปัดยันปัด เออ ไปมันบ่ปัดบ่เปิดละ เออปัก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 
อันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปทำความสะอาด เก็บ ถุงยางออกจาก ข้างเฮือน ขาวเปื้อเลย พี่น้อง เก็บไปสิแล้วเลยพี่น้องข้าวเดี๋ยวหนึ่งพี่น้องเลย บ่แพนก็ทำการเก็บซอยกันนะพี่น้อง บ่แพนก็เป็นมือกล้องให้ ไม่เท่ามันนี้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เก็บ
เบ็ดเค็มในตลาดนัดนะห้าทงสิบพัน
จุดเลยจุดเลย ดึงไปหูดึงไปทางนอก วันนี้ก็ทำการจูดเด้อ พี่น้องบ้านเนี่ย อันนี้เป็นเท่ากับ จูดเด้อพี่น้องบ้านเนี่ย อันนี้
เซ่ยังออกนะไม่รู้ เซ่
อันนี้หลานนะพี่น้องเด้อมาแต่
มาใส่
มาแต่ประเทศนอกพี่น้อง
มานอกประเทศ
มาแต่ประเทศนอก
เป็นมาลินมายามนำ
ต่างประเทศเลยนะ
มะเขือมะ
นักเรียนไทยนะพี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ทรงผมเพิ่น
มะเขือมะป่น
สบายดีกล้องนี่ละ
บายดีไหมลูก
สบายดีกล้องเนี่ยอายนะพี่น้อง อายอายอาย
มันบ่เคย
แม่ฮุบไปท้อนเลยกู
โอ้ยมันมันบลูกอันนี้ มันมีแต่ว่าไปซื้อ
เลือดเลือดตัวใหญ่ไม่แล้วไปเฉย
จูดเลยพี่น้องบ้านเนี่ย
มันก็ลุกมาแล้ว
เลือดตัวไม่แล้วไปเฉย
จักแล้ว
ฮุบมาพี่แล้วนะแม่ กองจะมาก็ยัง ไปรัก เพียง
ฮักเลย
ผู้ปักปักห้าน้อง
แอวยันปัดลันปัดลันปัด
ปุเปะ เอาพี่น้อง มาเฮานี่ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สนุกหลายนะ
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จีดพ่อแอร์ด้วยจ้ะพี่น้อง บาย
ฝากซองนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวแฟนคนขยันนี่เด้อพี่น้องบ่าวแฟนสาวนุก สาวน้อมพาแซ่บพี่น้อง แซ่บไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
แซ่บสมชื่ออยู่บ่น้อง